กับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่อง ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกๆท่านนะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับเสาร์วันพุธครับพี่น้องมื้อนี้มาอยู่ตลาด บ้านหันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับผม เสาร์วันพุธนะครับพี่น้องทุกสัปดาห์นะครับผมมื้อนี้ ก็เสาร์วันที่สิบเอ็ดนะครับผมพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องมื้อนี้มาตลาดแต่เช้า นะครับผมฝนตกปล่อยๆนะครับบรรยากาศก็ถือว่า อากาศเย็นเลยนะครับพี่น้องอากาศเย็นสบายนะครับผมถือว่าเป็น บรรยากาศที่เป็นตะนอนดีๆนะครับเหมือนเช้าย่ามมื้อเช้า นะครับผม นะครับดังกี้เข่าดังไฟคือที่แซ่บๆนะครับผมข้างกองไฟกี้เข่ากระบองแก้วนะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับโดยแท้ นะครับผมเบิ่งบรรยากาศในตลาดมื้อนี้ครับผม นะครับท่านที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้องนะครับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้พาเบิ่งงัวแดงๆงามๆอยู่ทางสารคามนะครับถือว่าเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ขึ้นชื่อในเรื่องของ งัวแดงงัวงามนะครับ มักสีแดงนะครับพันธุกรรมดีๆนะครับผมถือว่าเป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับที่มีการ นะครับซื้อขายงัวนะครับที่มีพันธุกรรมโครงสร้างใหญ่แล้วก็หนานะครับผม นะครับผมให้พี่น้องเข้าได้ เลือกเบิ้งนะครับวันนี้ผมก็มานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ้งบรรยากาศ นะครับ เอาไหนก็ว่า เอามาเบิ้งแม่ลูกงามๆนะครับผมเอาคุณพ่อเราว่า ยืนถ่าอยู่นะครับอยากโชว์แม่ลูกงามๆนะครับคุณพ่ออเนกสวัสดีครับพ่อนะครับวันนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้แม่ลูกนะครับสีแดงงามเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับผม
ของคุณพ่ออเนก
บ่บ่บ่ว่าหลายคืออยู่ฟาร์มดอก
<laughs> เอาสวัสดีครับผมเอาน้องหมูหันนะครับท้ายแล้วเราบ่
มาเนี่ยใช่ครับพี่
อ๋อเขาก็มาบ่
ว่าจะบ่มาเพราะว่าบ่ได้ค่าน้ำมันแต่วันนี้นัดไปนั่งมาอุ้ยมาบ่ได้มันคือยาเสพติดแล้วพี่
เอามามันมวนแล้วบ่ได้มากคิดฮอดคือเก่านะครับผม <laughs> เอานะครับ
เจ็ดหมื่นห้า
นะครับเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับแม่กับลูกลูกแรกครับแม่ลูกแรก
เอา นะครับลูกแรก
ลูกดีบีครับ
ลูกแรกลูกดีบีเนาะ
ครับครับ
เอาครับใบหลอดมีครบอยู่เนาะพ่อ
ครับผม
เอานะครับแม่บ้านเดี๋ยวผสมอีก
บอครับบอแม่บอลเพิ่ง
เอานะครับลูกเจ้าเดือนแล้วพ่อ
ลูกสามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่านะครับผมอ่าลูก
เขาสี่เดือนนะครับผม เกือบเกือบสี่เดือนแล้วล่ะครับผม
สามเดือนกว่า นะครับ เอา
ลูกดีบี
ลูกดีบีเนาะ
แม่นมลูกแรก กับเจ็ดหมื่นห้าครับพ่อแม่นแสนพ่อแม่นหยังพ่อแม่นแปด
เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับฝากเบอร์โทรนะคุณพ่อเอกครับ
เอาท้ายเมื่อหน่อยก็
เอาเบิร์ว่าหน่อยของพ่อพร้อมเนาะนะครับเอาเริ่มต้นคลิปนะครับ
ตัวละสิบแปดห้าร้อยครับ
เอาตัวละ
หมื่นแปดพันห้า
หมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับผมเป็นแม่สาว
นี่สองหมื่นซื้อ
เอาตัวนี้เท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นซื้อ
สองหมื่นทวนๆนะครับผมอันนี้
ครับผมตัวนี้บ่พอสองหมื่น
อ่าพ่อสองหมื่นเนาะหมื่นแปดนะครับ
ห้า ครับเหลือเมื่อนี้เหลือเท่านี้ครับ
เอา โอ้หมันเนาะพ่อมาดินะครับเบอร์โทรเบอร์ไหนก็พ่อ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
หก
หก
แปด
แปด
ห้าห้าห้า
ห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดนะครับผมเอางัวคุณพ่ออเนกเพิ่นนะครับขอบคุณหลายๆครับพ่อนะครับมักแม่ลูกเด้อพี่น้องนะครับลูก
ลูกเถือครับ
ถึกๆนะครับผมราคาห้องเพิ่นมาต่อรองได้
เห็นมามันเถือ
<laughs> <laughs> เอานะครับผมได้ถือกับขายถือว่าเพิ่นว่านะครับผมตามวิธีนายห้อยเพิ่นนะครับได้ถูกกับขายมาถูกนะครับได้แพงกับขายแพงตามราคาพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเอานะครับเบิ่งงัวสาวงามนะครับเจ้าบาทละพ่อแม่สาว
แม่ละหกหมื่นครับ
อ่าเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นครับ
โตละหกหมื่น
แม่น
นะครับโตละหกหมื่นนะครับแม่สาว
สามหนึ่งเหรอครับ
โตตัวไหนทองเคเอฟครับ ตัวตัวแรกบ่
โอ้ยาวนี่ครับ
อ่าหูยาวนะครับผม เค เอฟ สามหนึ่งในจักเดือนแล้วพ่อ
พันรอบครับ
ผ่านรอบเนาะ
แม่น
เอาครับอันนั้นกับแม่สาวเนาะ
แม่สาว
ยังพ่อในผสมนะครับตัวนี้ใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผมตัวละหกหมื่นนะครับพี่น้องงัวอยู่อำเภอใดก็พ่อ
เกียรติครับ
อำเภอเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเกษตรวิสัยนะครับงัวงามคูนะครับตัวละหกหมื่น ฝากเบอร์โทรได้พ่อหามีผู้มักนำ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดเก้าหกสาม
แปดเก้าหกสาม
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์นะครับผมเอาร้อยสี่สิบห้าขึ้นนะครับคู่นี้ นะครับ เบิ้งครับพี่น้องนะครับเบิ้งถ่ายจังหน่อยนะครับ เอาตัวที่แรกเลย ใส่ก่อนครับผม ใส่ก่อนว่า ใส่มาแปลก อ๋อ <laughs> เอา <laughs> หางไปใส่ เอานะครับขอบคุณหลายๆครับพ่อนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งของแปลกนะครับ เดี๋ยวจังหน่อยนะครับ อันนี้แม่ กระทบนะครับโอ้จากบาทเนาะคุณพ่อแม่กระทบไม่ไงเดี๋ยวของไผ่น้อยนี่ ของผู้ใดล่ะนี่ ใส่ล่ะ <laughs> เอาเบิ้งของไอ้นี่นะครับจักบาทละไอ้ของไอ้นี่ ห้าหมื่นสองพันโอ้พี่น้องฝนก็ลงเม็ดแล้วนะครับห้าหมื่นสองพัน นะครับของ ไอ้เพิ่น ผสมไปละไอ้
สมโตครับพ่อหนา
ผสมโตได้จักเดือนแล้วล่ะพ่อจักไอ้โอ้เดี๋ยวขออนุญาตเด้อนะครับเบิ้งถ่ายจังหน่อยนะนะครับ เบิ้งนะครับ เอาคมโตนะครับผม เอาเท่าไหร่ก็แม่นี่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบนะครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก็แม่
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
แปดสองศูนย์ศูนย์
แปดสองศูนย์ศูนย์นะครับ
แม่ลำดวน
แม่ลำดวนนะครับอำเภอใดก็
อำเภอพลบ้านหนองหอม
อำเภอพ้น นะครับได้มาตัวเดียวด้วยมันนี่
แมน
เอาครับขอบคุณหลายๆครับแม่ให้มันหมานเด้อครับนะครับตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ หนังหนาสาวใหญ่นะครับของแท้เลยตัวนี้นะครับผมประกันท้องให้กันมั้นี่
ประกันท้อง
อ่าประกันท้องนะครับเอาขอบคุณหลายครับคุณแม่นะครับ
กันที่ดีเนาะ
<laughs> เอานะครับ อันนี้สีอย่างนอกเขาเอิญนี่ เอานะครับ เดี๋ยวเบิ้ง งัวเล่นะครับผม งัวเล่ผู้ใดนอครับนี่ ใช่ละเจะคว้าของเพิ่นนี่ เจ้าของไปทางไหนนะครับพี่น้องไม่เห็นนะครับผมจะถามงัวเล่ให้นะครับ เอา ขออภัยหลายนะพี่น้องนะครับ บ่ได้ถามให้นะครับ เอา เบอร์ของพ่อนี่ผู้มีเจ้าของครับผม จักบาทแล้วครับพ่อนี่แม่สาวน้อย สองหมื่นหกพันนะครับผม สองหมื่นหกพันแม่สาวประมาณปีต้นๆนะครับมีเบอร์โทรบอกกับคุณพ่อ เอาทีมงานเพิ่นนะครับ ได้มาจากตัวแล้วพ่อมื้อนี้
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
สามศูนย์หนึ่งสี่
สามศูนย์หนึ่งสี่ นะครับได้ตัวเดียวนี่บ่ครับมื้อนี้เหลือตัวเดียวบ่โอ้ตัวนี้นํนะครับจักบาทละอ้ายตัวนี้ สามหมื่นหกพันนะครับผมตัวนี้ นะครับสามหมื่นหกพันร้อยเกือบร้อยสี่สิบห้านะครับเอาฝนเริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้องนะครับ เอา <laughs> ปิดไทย นะครับแม่เล่จังน้อยนะครับเดี๋ยวขยับเข้าไปหาในโฮมไม่ นะครับ จักบาทละพ่อแม่ลูกเล่นี่ห้องไผ่นอนนี่
ครับของผมเนี่ยนะครับ
จักบาทละครับผม
ห้องหกหมื่นแปด
หกหมื่นแปดพัน
จอมโหดว่าปี
อาจอมโหดว่าปีนะครับผมลูกแรกคือลูกสองนี่ ลูกสองแม่สมอีกไป เอาลูกเล่นะครับพี่น้องนะครับหกหมื่นแปดนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
หนึ่งหกเจ็ดศูนย์
หนึ่งหกเจ็ดศูนย์นะพี่น้องเอาครับจอมโหดว่าปีนะครับฝนตกแล้วขออภัยด้วยพี่น้องแป๊บนึงนะครับรบฝนก่อน เอาครับผมฝนก็เริ่มซาเริ่มเศร้าแล้วนะครับ เอา เดี๋ยวพาเบิ้ง ต่อครับพี่น้องนะครับผมราคามื้อนี้ งัวเป็นจังไดนะครับ
แต่มันใกล้มากๆเดี๋ยวมันก็เท่แล้ว
ลบฝนอยู่ประมาณเกือบยี่สิบนาทีนะครับฝนเศร้าแล้ว นะครับ งัวของพ่อสันเพิ่น ตัวจักบาทแล้วคุณพ่อนี่ อ่าสิบห้าตัวนี้เด้อพ่อ
แม่นี่ว่าเจ็บเสียแม่นั่นเจ็บ
ตัวนี้เจ็ดสิบห้าตัวนี้ท้องไปนี่ จักเดือนแล้ว สามสี่เดือนนี่นะครับผมเอาตัวนั้นเท่าไรก่อน เจ็ดสิบห้าแม่สาวบ้านผสม เจ็ดสิบห้าของพ่อสันนะครับ
มันลูกตัวนี้ล่ะแต่ว่ามัน
หอมใหญ่เลย นะครับของพ่อสันเพิ่นนะครับผม เอาฝากเบอร์โทรในพ่อหามีผู้มักน้ำ
โอ้ ลุงว่าไทยยังฝนตก
ฝนเศร้าแล้วพอดี เบอร์ได้ก็พ่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกแปดสอง
หกแปดสอง
สามเจ็ด หกห้า
สามเจ็ดหกห้านะครับผม
สันทัดเจ้า
พอสันทัดนะครับผมอยู่แกดำนะพ่อเนาะ นะครับเอาแม่นี่กับร้อยห้าสิบนะครับตัวนั้นก็ร้อยสี่ห้านะครับ <laughs> เอามันหมานะพ่อนะครับตัวนี้ก็เล่า เกือบร้อยห้าสิบนะครับ เอานะครับเบิ้ง เบิ่ง ขยับไปเบิ่ง แม่ลูกงามๆนะครับผมผมเห็นแม่ลูกงามๆนะครับ ของผู้ใดเนาะแม่นี่ใส่ละเจ้าของ ฝนตกเจ้าของหลบฝนนะครับ
เขาไม่บ้างสิว่าวะ
เจ้าบาทแล้วครับแม่ลูกคู่นี่ <laughs> พ่อเจ้าบาทแล้วพ่อ
ขายลูกกูเลยครับ
ลูกขายไปแล้วบ่
ครับ
เหลือแม่เจ้าบาทพ่อ
เหลือยังแม่สี่สามครับอยาก
เหลือแม่อยู่สี่หมื่นสาม
ครับผม
นะครับ แม่ท้องไหมครับ
ช่วงวันที่ยี่สิบกันยา
ยี่สิบกันยานะครับมือเซิง นะครับก็เดือนกว่าๆแล้ว นะครับลูกสาวเพิ่นไปไล่ไปไหนเลยลูกสาวนี่ เท่าไหร่ก่อน
สี่หมื่น
สี่หมื่นนะครับลูกเพิ่นขายไปสี่หมื่นนะครับแม่สาวหน่อยเหลือแม่อยู่จะบาทกับพ่อแม่
เหลืออยู่สี่สาม
สี่สิบสามเบอร์โทรเบอร์ใดกับพ่อ
ศูนย์แปดสี่สองสี่แปด
ศูนย์แปดสี่สอง
สี่แปดสามสามหกสี่
สี่แปดสามสามหกสี่นะครับอ่าขอบคุณหลายครับคุณพ่อ นะครับ ฝนเจ้าเหรอพี่น้องนะครับไทย ไปพาพี่พาน้องเบิ้งไปอีกนะครับผม เอา ตัวจากบาทเนาะครับตัวนี้พ่อ
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสอง
ห้าหมื่นสี่
ตัวแดงกันห้าหมื่นสี่
แม่นครับ
ทองว่างทั้งโซ่วะ ทองว่างทั้งคู่วะ
แม่นครับ
ทองว่างทั้งคู่นะครับเอาตีราคาเนี่ยนะครับสี่สองกับ เท่าไรก่อน
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ เบอร์โทรเบอร์ใดก่อนพ่อ
เก้าเมื่อกี้นะครับเก้าเมื่อกี้
เอาเบอร์เดียวกัน
แม่นครับ
โอ้เบอร์เดียวกันกับตัวนั้นนะกับแม่แยกลูกนะครับตัวโบดนี่นะครับ
สี่สองครับสี่สอง
สี่หมื่นสอง นะครับตัวโบดจักเดือนแล้วครับเอาขาวโบดพี่น้องนะครับ
สิบเดือนนี่นะครับ
ประมาณสิบเดือนนะครับเอามา เอาโบดเขาบริเหตุนะพี่น้องนะครับผมน่าจะเป็นเกือบโลนธรรมชาตินะครับผมสี่หมื่นสองเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน กับตัวนั้นเนาะนะครับกับแม่ท้องนะครับขอบคุณหลายๆครับผม
แม่นครับ
แม่สาวของผู้ใดเนาะ ของไผ่แล้วครับพ่อนี่แม่สาวนี่ เอาของพ่อปะครับ ของทางเจ้าของมาทางไหนล่ะ เอานะครับแม่สาว ใหญ่งามครับพี่น้องจะหาเจ้าของมาเห็นนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของมันไปทางไหนนะครับ ไม่ได้ถามให้นะครับ ใหญ่หนาครับพี่น้องตัวนี้ ราคาแม่บอกนะครับเอาขออภัยพี่น้องนะครับฝนตก เอาก็กระหม่อมบางเนาะผมก็ได้ฝนตกมานะครับ วัดขึ้นซะแล้ว <laughs> อันนี้ก็แม่ลูกนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิง แม่ลูกงามๆนะครับ แม่ลูกเจ้าบาทเนาะครับดิไอ้ พี่น้องนะครับปวดแล้วนะครับคู่นี้ นะครับเปิดร้านไปแล้วครับ แสนสองลูกพ่อไหนครับ ลูกซี่ไว้ศูนย์เก้าหกนะครับจักเดือนแล้ว สี่เดือนครับพี่น้องนะครับเบิ้งลูกงัวสี่เดือนครับพี่น้อง ปวดแล้วนะครับแม่ลูกคู่นี้ นะครับหนาอีหลีนะครับลูกเพื่อนโตจริงนี่ นะนะครับแม่ก็ประมาณร้อยสี่สิบแม่สมอีกไป ใส่พอไหน สติงเล่สองศูนย์หนึ่ง ได้จักรอบแล้ว ได้จักเดือนก่อน
เอา
เบิ่งครับพี่น้องนะครับ ที่เขาสองเดือนแล้วเนาะนะครับ เอานะครับ ไปแล้วยางน้ำแนวกินไปแล้ว <laughs> นะครับใหญ่หนาอีหลีนะครับลูกเพิ่นนะครับแสนสอง นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก่อนครับ ศูนย์เก้าสอง หกเก้าสี่ เจ็ดหนึ่งศูนย์สามนะครับผม เอานะครับง่วไม้ทางเขื่องในอุบลนะครับเอาใบผสมเฮียแล้ว นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ง่วน้องเพิ่นคักอีหลีนะครับผม ใหญ่หนาสม นะครับเอาตัวแม่สาวนี่นะครับ เท่าไหร่ครับ แสนหานะครับผมตัวนี้ลูกพ่อไหน ลูกไหนก่อน ฮุตตันเก้าเก้าเก้านะครับเอาฮุตตันเก้าเก้าเก้านะครับตอนนี้ย้ายค่ายแล้วกับพี่น้องฮุตตันนะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับผม พอพันนะครับเดี๋ยวว่างๆมือได้พาไปเบิ้งฮุตตันนะครับว่าใหญ่ขนาดใดตอนนี้นะครับ แสนก็อีกห้าหมื่นนะครับจักเดือนแล้วอายุ สิบหกเดือนนะครับส่วนสูงก็ขึ้นไปร้อย สี่สิบแล้วนะครับผมประมาณร้อยสี่สิบนะครับผม ลูก ฮุตตัน นะครับ เอาเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเนาะเอาทีมงานทางอำเภอเขื่องในนะครับ อันนี้ แม่ลูกของคุณได้ครับดิ
ของพ่อต้อย
ของพ่อต้อยนะครับเจ้าบาทละพ่อคู่นี่
สิบสาม
แสนสามนะครับลูกเจ้าเดือนละพ่อนี่
ลูกสามเดือนนี่ฮะเดี๋ยวอีกสี่มื้อ
อ่าลูกสามเดือนแม่สมอีกไหมพ่อ
แม่ติดแล้วผ่านมือนี่ละ
อ่า ผ่านมือนี่เนาะ
ยี่สิบสองมือนี่ละ
ยี่สิบสองมือนี่ใส่พอได้มาพ่อ
ตีไว้เหมือนเดิม
ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเหมือนเดิมนะครับเพิ่นว่า
อันนั้น
นะครับอันนี้ก็ลูกซี
อันนั้นขายสี่หมื่นน่ะ
วาย ตัวแม่สาวนี่สี่หมื่นเนาะพ่อเนาะ อ่าตัวแม่สาวนี่สี่หมื่นเด้อครับพี่น้องนะครับจักเดือนละพ่อนี่แม่สาวนี่
ปีกว่าเด้อ
ประมาณปีกว่าๆนะครับผมป้าพี่น้องใหญ่หนาดีนะครับผมอันนี้นะครับเจ้าเนื้อแน่นเลยนะครับฝากเบอร์โทรได้พ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดหนึ่งศูนย์เก้า
แปดหนึ่งศูนย์เก้า
ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หกนะครับพอต้อยนะครับผมบาทว่างไผ่
บ้านน้องไผ่
เอาครับ อำเภอเมืองสารคามนี่เด้อครับพี่น้องนะครับคู่แม่ลูกนี่ครับ ลูกหนาๆเลยนะครับ เขาเรียกว่างัว ไทยใหญ่นะครับออกทุ่งไทยใหญ่นะครับ เอาครับหูสั่นลูกผสมบรามัน โอ้ครับพี่น้อง ถืออายฝน นะครับวัดขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าเบิ่งแม่สาวนะครับ จะมาแล้วครับแม่สาว
แม่สาวอยาก เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ จักเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนกว่าครับ
เจ็ดเดือนกว่าๆนะครับผมเจ็ดหมื่นเก้า ร้อย เกือบร้อยสามสิบแล้วนะครับประมาณร้อย ตียี่สิบห้าบวกนะครับผม เอานะครับผม เพิ่นว่าลูกตัวใดกัน
ว่าลูกซีไว้ครับ
C C Y ศูนย์เก้าหก
แต่ว่าแม่เป็นบาซินครับ
นะครับผม อ่าตัวนั้นเพิ่นกำลังต่อกันอยู่ตัวนั้นหลายไปไหนกันตัวนั้น
ตัวนั้น คนห้องหกสิบห้าครับทองสี่เดือน
หกสิบ ทองสี่เดือนทองพอใด
ทองทศพลครับมีใบมีหลอด
ทศพลใบไหวแซดเนาะ ทองทองแรกคือทองสอง
ทองทองสองค่าทอง
ทองสองค่าทองนะครับผม เอานะครับครู ตัวนี้นะครับ หกสิบกว่านะครับเอา เอานะครับ เดี๋ยวเบิ้งนะครับตัวนี้ เพิ่นกำลัง ต่อรองซื้อกันอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้หกกว่านะครับ เอาฝากเบอร์โทรได้ไหมนะครับผม เบอร์โทรไปได้ครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่
เจ็ดเก้าห้าเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าห้าเจ็ดนะครับผมเอาสองตัวนี้นะครับอยู่อำเภอเมือง
เครื่องเครื่องนิสัย
นะครับเชื่องนิสัยดีนะครับ อันนี้ครู จะมาทำไมแม่ลูกคู่นี่
ว่าแสนห้าพันครับ
แสนก็อีกหาพัน
ครับผม
ลูกพ่อไหนครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะแสนก็อีกหาพันแม่ผสมอีกไปครับ ผสมพ่อไหนอยู่ครับท่าน
ผมมีที่ครับ
เอส เอส เค นะครับ
เพราะมันจำราคาก็เลยครับ
เอาลูกเอาลูกที่ที่ไหนในท้อง
ลูกสาม
ลูกที่สามในท้องเนาะ ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ดเก้า
สองหนึ่งเจ็ดเก้า
ครับเสียที่ใสครับ
นะครับอยู่ อำเภอเกษตรวิสัย
ครับผม
นะครับร้อยเอ็ด
ครับ
นะครับขอบคุณในไลน์ครับผม งัวทางอำเภอเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดนะครับ เอาบรรยากาศฝนตก ตลาดเกิด สีไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวเบิ้ง แม่สาวหน่อยนะครับ จะบาทละอ้ายแม่สาวหน่อย
พอสามสิบ
สามหมื่นหกพัน จักเดือนแล้วประมาณอายุ
ว่าปีกว่านี่
ประมาณปีกว่าๆเนาะ ประมาณปีกว่าๆครับพี่น้อง ส่วนสูงอายุประมาณร้อย สามสิบบวกอยู่นะครับประมาณร้อยประมาณร้อยสามสิบนะครับแม่สาว นะครับ ห้องไว้เท่าไหร่ก็ครับ
สามสิบหกครับ
สามสิบหกนะครับเบอร์โทรเบอร์ได้ครับผมฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
เจ็ดสามสี่หนึ่ง
เจ็ดสามสี่หนึ่งนะครับ อยู่แม่สาวนะครับผมเชื่องดีอยู่นะครับเนาะ ประกันไม่มีตำหนิ
พอครับ
อ่าขอรับผู้หาแม่สาวด้วยครับพี่น้องนะครับอยากได้ไปเลี้ยงนะครับแม่ลูกนี่แม่นปะ
ไม่รู้ผมครับ
อ๋อจะบาทแล้วครับผมแม่ลูกคู่นี่
อยากหาสิบเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับลูกคู่ลูกแรก
ครับลูกแรกครับ
แม่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับแม่ผสมอีกไป
ยังครับยัง
ยังไม่ได้ผสมเนาะ นะครับผม เบิ่ง ของเพิ่นอยู่อำเภอไหนครับงัว
ว่าปีครับ
ว่าปีปทุม
ครับ
นะครับผมเบอร์โทรติดต่อทางไหนครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
แปดหกเจ็ดหก
แปดหกเจ็ดหกนะครับ
ตั้งครับตั้ง
เอาครับขอบคุณในหลายครับผม
ครับผม
เอาเบอร์พอหน่อย ของไผ่นอกครับนี่แม่เนี่ย
เอองามงามสีดี ของ
จะบาทละพ่อ
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับแม่สาวนะครับตัวคู่กันเนี่ยแม่นปะ
ตัวนั้นห้าสิบสาม
ตัวนี้หา
ห้าสิบห้าไหมเหรอ
เอาหาสิบหานะครับกระทบแม่สาวนะครับหาสิบหา นะครับผม เอานะครับแม่สาวนะครับ มีสองตัวเดียวมาพ่อมือนี้ของพ่อหนวด ประมาณร้อย
คู่นั่นละ
สี่สิบ
หัวเขา
งัวขาวยกคูหาหมื่น
ดีที่สุด
หาหมื่นหกป่ะ
ห้าหมื่นหกคู่นี่
เอาคู่นี้หาหมื่นหกพัน เอานะครับ ตัวแม่ทั้งคู่เลยเนาะ เอายกคู่หาหมื่นหกพันนะครับพนำผู้มักงัวขาวนะครับฝากเบอร์โทรได้พ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสาม
สองห้าแปดสามลุงหนวด
สองห้าแปดสามนะครับเอา
เขา เน็ตให้พี่น้องเห็นหน้ากัน
เอาครับเอาของลุงหนวดนะครับผมขอบคุณหลายครับพ่อนะครับ เอานะครับไปเบิ้งผูน้อยจังหน่อยนะครับผม เอาเจ้าบาทละแม่ผูน้อย
น้อยตัวนี้ห้องสามสิบห้า
สามหมื่นห้าพันจักเดือนครับอายุนี่ฮอดเก้า
กะสิประมาณ
แปดเก้าเดือนเนาะ
แปดเก้าเดือนนี่ละ
เอาพันเห็ดเขาเด้อพี่น้องนะครับสำหรับผู้หางัวขุนนะครับ ห้องไว้เท่าไรก็แม่
สามสิบห้าสามสิบเจ็ด
สามสิบห้า นะครับตัวนี้คู่กันนี่สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับตัวนี้ก็จะใหญ่กว่าตัวนั้นนิดนึงนะครับผม สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับแม่สาวเด้อแม่
แม่นี่หกหมื่น
แม่นี่หกหมื่นผสมไป
ว่าท่านได้ผสม
บ้านเนี่ยผสมนะครับผมอ่าเครื่องชมพู่เนาะเครื่องชมพู่นะครับแต่ว่า
ตัวนี้
เนื้อหนังใหญ่นะครับผม แม่นี่ประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับผมส่วนสูงอ่าตัวนี้เท่าไหรครับ
สี่หมื่นสี่หมื่น
แม่สาวตัวนี้สี่หมื่น นะครับงัวอยู่ทางอำเภอ ว่าปีปทุม ฝากเบอร์โทรได้แม่
เอาแม่ลูกเนี่ย
เอาแม่ลูกนะครับมีแม่ลูกนะครับสุดท้ายเดี๋ยวขอเบอร์โทรให้ด้วยครับพี่น้อง นะครับอันนี้จะนะครับแม่ลูกผู้นะครับ แม่ลูกตัวผู้ลูกที่ไหนเนี่ยแม่ลูกแรกบ่
แรกลูกแรก
ลูกแรกเท่าไหร่ครับคู่นี่
หกหมื่นเก้าจ้ะ
หกหมื่นเก้าพันนะครับแม่ผสมอีกไป
แม่พระท่านทับจ้ะ
อ่าบ้านในทับเนาะนะครับแม่บ้านในทับลูกผู้ประมาณ
ได้สามเดือน
อ่าสามประมาณสี่เดือนนะครับลูกนะครับสี่เดือนห้าเดือนนะครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก็แม่
เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
สี่หกสามแปด
สี่หกสามแปดนะครับผม
พอฮอวาปี
อ่าพ่อห่อนะครับผมว่าปีขอพูดได้ไรครับแม่ นะครับ เอามามึงแม่สาวหน่อยนะครับ จะบาทละพ่อแม่สาวหน่อย
หมื่นครับ
หกหมื่น จักเดือนแล้วล่ะอายุนี่ประมาณ
มันมาแล้วนี่ครับหัว
ท้องเราวะครับ
ท้องแล้วครับ
จักเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วเนี่ยผสมไปหลายเดือน
ผสมไว้ หลอดขึ้นโตบัดนี้ หลอดนะครับผมหกหมื่นนะครับตัวนี้ ประกันห้องว่าตัวนี้
ประกันได้ครับ
เอาประกันห้องเนาะ นะครับล่วงได้มาตรวจเอานะครับผมร้อยสี่สิบได้ครับส่วนสูง นะครับตัวนี้ นะครับห้องไว้เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นครับ
หกหมื่น เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
ครับ
เบอร์โทร ได้ล่ะ
ก็กินเหรียญด้วย
ผู้ใด
ระวัง
อ๋อนะครับทีมงานอยู่อยู่อยู่บ้านในอำเภอใดครับบอก
บ้านโนนให้ครับ
บ้านโน่นให้
ใช่ครับ
อำเภอกำมะลาไสย
เนี่ยครับ
ซื้อวัดจังไดก็ครับ
หรือเยี่ยมครับ
ซื้อเจียม
ครับ
เอานะครับคุณพี่เจียมนะครับขอบคุณในไลน์ครับผม นะครับจะบาทละไอ้แม่นี่
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับผมสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย แม่เหลือเหลือตัวเดียวนี่ว่ามันนี่ เอาแม่สาวตัวเดียวนะครับสามหมื่นเก้าพัน นะครับบ้านเดี๋ยวผสมนี่เนาะ เอาครับปากเบอร์โทรได้
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หก
เจ็ดสองแปด
เจ็ดสอง
แปดห้า
แปดห้านะครับผมอยู่อำเภอใดครับนี่
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองสารคามนี่เนาะ เอาครับขอบคุณในไลน์ครับผม เอา
หมื่นกว่าบาท
<laughs> ยังไปยังมาพอของแปลกครับพี่น้อง เจ้าบาทกับพ่อนี่
หมื่นสามพัน
หมื่นสามพัน งัวหาง
หลุนหางกระหลุน
หางบ่มีพี่น้องเพิ่นว่าหางบ่ได้ขาดนะครับมันบ่มีแต่กำเนิดเลยนะครับ เอานะครับ หัวกระโลดนะครับหมื่นเท่าไรก็พอ เอานะครับงัวน้อยนะครับ หางกระลุนหัวหัวกระลุนเพิ่นว่านะครับ โอ้บ่งัวงามพอมีจังหน่อยนะครับ
บ่มีดอก ว่าบ่บ่มีจักตัว
เอา <laughs> เบิดแล้วบ่มื้อนี้
เบิดแต่อยู่เฮียนพุ่นแล้วล่ะ
เอานะครับ
ขี่รถมาเล่นหางัวมีแต่ตัวงาม
บ่ได้
บ่ได้มั่วบ่มื้อนี้
มาซื้อก็บ่ได้จังเลยล่ะนี่ครับ
<laughs>
บ่มีแนวขายว่าดี
อีจะกระลงดอกใจเย็นๆมาต้องเฝ้า <laughs> เอาห้อยมีพ่อหน้ากันทักทายกันไปนี่
แปดหมื่นห้าพันครับ
แปดหมื่นห้าพัน
เอาเลยพอยี่นี่วันนี้
เอานะครับพ่อเยมี่พ่อ พ่อเยมี่พ่อพ่อเยมี่นะครับผมเอามีสองมีพ่อกันแล้วพี่น้องนะครับผมเอา นะครับเอาซื้อกันกันนะมีซื้อมีกันนะ
ยังมา
<laughs> เอาคนรวยซื้อคนรวยเลย
ว่าเตอร์
<laughs> คนมีซื้อคนมี <laughs> เอานะครับลูกเท่าไหร่แหละลูกแรกบ่
ครับลูกแรก
แม่ผสมอีกไป
บ่ครับบ่
อันนี้เพิ่นว่าลูก
มันก็ได้สี่เดือน
อันโค้มโตหรือลูกหลอดก่อนดิ
ก้มโตครับ
ลูกโค้มโตนะครับผมห้องไว้เท่าไหร่ก็ครับ
ห้าแปด
แปดหมื่นห้าพันนะครับงัวหอยมีทางอาจสามารถ นะครับผมมื้อนี้มีคู่เดียวบ่มื้อนี้
อีกคู่นึงก็เดียว
ทางไหนล่ะอีกคู่หนึ่ง อู้มาใหญ่แต่คู่นั่น
คู่นั้นเก้าหมื่นห้าเก้าหมื่น
จักบาทละคู่คู่ใหญ่เก้าหมื่นห้านะครับฮินดูบาซินแม่ลูก นะครับผมหูใหญ่ๆพูดนะครับพี่น้องเก้าหมื่นห้าครับคู่นั้นเดี๋ยวพาไปเบิ่งเดี๋ยวให้เพื่อนฝากเบอร์โทรจักหน่อยก่อน
ครับ เอาเบอร์โทรได้บ่
ครับ
เอาศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสามครับ
ห้าเจ็ดสาม
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่นะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งคู่ฮินดูบาซินเพิ่นนะครับเท่าไดก็คู่ฮินดูบาซิน
เก้าห้าครับ
เก้าสิบห้าแม่ท้องไป
บ่ครับบ่
เอาบ้านในท้องนะครับเก้าสิบห้าลูกที่ใดนี่ลูกแรกคือลูกสอง ลูกสองนะครับเอาคู่นี้เก้าสิบห้านะครับผมใส่
ตัวแรกมัน
โอ้
เรียงกันอยู่นะ
อยู่เที่ยงกันเนี่ยบ่ ใหญ่นะครับ เก้าสิบห้านะครับคู่นี้แม่ลูก เอาเบิ่งแม่สาวน้ำพ่อเพิ่นจะบาทละพ่อแม่สาว
แม่สาวสี่หมื่นหกพันครับ
สี่หมื่นหกพัน
ครับ
คือว่าแพงแต่สี่หมื่นบ่ได้วะ
ได้อยู่
เอานะครับสี่หมื่นหกตัวคู่กันนี่แต่ว่า
นี่สามสิบห้า
คู่กันนี่สามหมื่นห้าพันนะครับ คู่กันนี่สามหมื่นห้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ได้ก็พ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
หกห้าศูนย์หนึ่ง
หกห้าศูนย์หนึ่งนะครับผมเอาครับอยู่อาจสามารถทีมงานเพิ่นมาเมื่อนี้หลายตัวอยู่นะครับผม เอานะครับ
ขาวน้ำหนึ่งว่าขาว
เอางัวขาวมาพ่อเพิ่นนะครับเบิ่งขาวโบดจังหน่อยนะครับหลายท่านคอมเมนต์มาว่าเบิ่งแต่งัวแดงนะครับลำเอียงนะครับขาวโบดนะครับพ่อแล้วพี่น้องนะครับมีหน่อยนะครับพ่อกับพยายามสิทายให้
โอ้นี่หกหมื่นสามพัน
หกหมื่นสามพันพี่น้องคู่นี้นะครับพ่อเอาครับพี่น้องเรื่องเนื้อหนังนะครับต้นครบทุกอย่างนะครับ
หกเบิด
เอานะครับตีแยกตัวจักบาทกับพ่อบัดนี้คันเท่าว่าว่าแยก
สามหมื่นสิบห้าร้อยห้อง
สามหมื่นก็อีกสิบห้าร้อยนะครับผม ต่อได้นะครับอายุประมาณกี่เดือนพ่อนี่
อายุประมาณเจ็ดแปดเดือน
อ่าเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับผมเอาขาวโบดนะครับสำหรับผู้หมักอยู่อำเภอใดพ่อ
อำเภอเมืองเขาเนี่ย
อำเภอเมืองสารคามนี่เนาะ นะครับเอาโบดดีนะครับส่วนสูงก็อยู่ประมาณร้อย ยี่สิบห้านะครับผมอ่าเฉลี่ยอยู่ร้อยยี่สิบห้าฝากเบอร์โทรได้พ่อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ห้าสองเจ็ดแปด
ห้าสองเจ็ดแปดนะครับผมอ่าขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ นะครับ ผมเห็นโบดงามอีกตัวหนึ่งนะครับ จะบาทเนาะครับผมนี่
อันขายเพิ่นละละหัง
ขายให้เพื่อนแล้วป่ะครับหลายไปได้ครับนี่ไปหลายไปได้ตัวนี้
เพิ่นหา
ห้าหมื่นครับพี่น้องนะครับเอางัวโบด ใหญ่หนานี่ครับห้าหมื่นซ้ำนี่อายุจักเดือนแล้วกันนี่ ประมาณ อ๋อนะครับ ใหญ่หนาดีนะครับงัว นะครับงัวขาวนะครับ ตัวนี้นะครับร้อย สามสิบได้นะครับส่วนสูง นะครับ เพิ่นขายกันไปแล้วห้าหมื่นนะครับขายไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะครับ ขออภัยด้วยครับพี่น้องวันนี้คลิปบ่ยาวปานใดวันนี้กับฝนตกก็เลย หยุดหลบฝนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับจากลาพี่น้อง ไปซ้ำนี้ก่อน
สัมผัสว่าบอกว่าว่าที่
เอาใส่ก่อนครับ
สัมผัสว่าบอกว่าว่าที่ประตูขั้นเขาเป็นผู้ใด
โอ้ ขั้นไหน <laughs> เอานะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปสวัสดีก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เลยด้วยครับพี่น้องวันนี้บรรยากาศนะครับสายแล้วนะครับผมนะต่อไปมืออื่นอ่าวันมืออื่นสิครับวันศุกร์นะครับพี่น้องเจอกันที่ตลาดผู้ดินนะครับพี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานที่ไป นะครับถ่ายทำทางหุ่นนะครับไลฟ์สดทางหุ่นพี่น้องในห้อยก็ไปพบปะกันได้นะครับหรือพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี ทางช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานก็ไปพบปะพบเจอกันในตลาดผู้ดิน นะครับอำเภอสหัสขันธ์เอ่ออำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับผมแต่ก็อยู่ทางสหัสขันธ์หุ่นละครับพี่น้องเสาร์วันศุกร์ครับพี่น้องเสาร์วันศุกร์ตลาดผู้ดินเด้อครับพี่น้องนะครับไปเยี่ยม ซื้อหากันได้นะครับไปพบปะกันได้ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานไปทางพุ่นแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปสำเร็จก่อนครับผมสวัสดีครับ